ยังอยู่กับรายการคันโปรดนะคะ กับพี่กันและน้องกันนะคะ
ครับ
<laughs> ในช่วงของเรื่องของรถค่ะ
และวันนี้มีผู้ชมทางบ้านถามมาว่าเครื่องของเขาดังมาก เครื่องที่ดังเนี่ยไม่ใช่เครื่องเสียงนะ แต่เป็นเครื่องยนต์ดังจนรำคาญเลยอะจะทำยังไง เกิดปัญหาจากอะไรวิธีแก้จะต้องแก้ยังไงเนี่ย วันนี้ไปดูกันในช่วงเรื่องของรถ
เวลาติดเครื่องตอนเครื่องเย็นๆแล้วเครื่องยนต์เกิดเสียงดัง อาการอย่างนี้นะครับ ผมเชื่อว่าทุกๆท่านที่ใช้รถอยู่เนี่ยแน่นอนว่าจะต้องติดเครื่องตอนเครื่องเย็นอย่างแน่นอนเช่นเรามาจอดเย็นวันนี้พรุ่งนี้เราไปทำงานก็นอนก็เรียกว่ารถจอดข้ามคืนนะครับ แน่นอนว่าเครื่องยนต์จะเย็นสนิทเลยนะครับถ้าเป็นทางเขตหนาวนะครับเครื่องยนต์เนี่ยจะถือว่าเย็นจัดเพราะว่าเครื่องยนต์นั้นเป็นโลหะนะครับ แน่นอนว่าถ้าติดแล้วเกิดเสียงดังนะครับให้นึกถึงคำว่าน้ำมันเครื่องทันทีเลยนะครับ น้ำมันเครื่องที่เครื่องยนต์ติดใหม่ๆนั้นเนี่ยจะต้องฉีดเลี้ยง ไปในระบบของเครื่องยนต์ก็คือจะต้องผลักแรงดันจากแคร้งเครื่องขึ้นสู่ในระบบของด้านบนก็คือด้านฝาสูบนะครับ บนฝาสูบก็จะมีเพลาเราลิ้นหรือว่ามีวาล์วนะครับเมื่อน้ำมันที่สูบฉีดขึ้นมาไม่ทัน แน่นอนว่าจะเกิดเสียงดังกว่าปกตินะครับบางคันอาจจะดังอยู่นานบางคันอาจจะดังนิดเดียวนะครับให้นึกถึงคำว่าน้ำมันเครื่องของเรานั้นมีเบอร์ข้นเบอร์ใสนะครับ เติมไว้ถูกต้องหรือไม่และมันมีมากน้อยหรือว่าขาดหายไปมากน้อยแค่ไหนต้องตรวจสอบนะครับ เหตุที่ดังเพราะว่าการหล่อเลี้ยงไม่ทันจึงมีเหตุผลว่าเมื่อเครื่องยนต์ติดใหม่ๆจะมักจะมีเสียงดังเล็กน้อยแล้วก็หายไปก็ถือว่าเป็นปกตินะครับแต่ถ้าดังมากให้รีบตรวจสอบน้ำมันเครื่อง แต่ถ้าเราสตาร์ทเครื่องยนต์แล้ว มีเสียงดังด้วยแล้วเราไปเร่งเครื่องให้แรงตอนนั้นด้วยก็จะถือว่าเครื่องยนต์เครื่องนั้นสึกหรอเร็วแน่นอนเพราะยังไม่มีน้ำมันมาฉาบเลี้ยงฉะนั้นเรื่องเสียง ถือว่าเป็นเรื่องพื้นฐานในเครื่องยนต์ที่ใช้แล้วพอประมาณนะครับถ้าเครื่องยนต์ใหม่อาจจะไม่ได้ยินแต่ถ้าเครื่องยนต์เก่าจะได้ยินบ้างก็คงไม่ต้องกลัวนะครับถ้าดังนิดเดียวนะครับแต่ถ้าดังนานให้นึกถึงเรื่องน้ำมันเครื่องว่าน้ำเครื่องขาดหรือน้ำมันเครื่องเก่าเกินไปหรือเครื่องยนต์ของเราหลวมนะครับเครื่องยนต์จะมีวาล์วอยู่บนฝาสูบเสมอไปนะครับอาจจะต้องมีการเช็ควาล์วนะครับสำหรับในเครื่องยนต์ที่ติดแก๊สในเครื่องยนต์ที่เก่านะครับอาจจะต้องมีการตรวจสอบในเสียงโลหะที่เคาะกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าเผื่อว่าเงียบหายไปได้แต่ถ้าไม่เงียบนะครับดังอยู่ยาวนานมากนะครับกว่าจะหายไปใช้เวลายาวนานอย่างนี้ต้องรีบตรวจเช็คนะครับถือว่าเครื่องยนต์เครื่องนี้น่าจะมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นภายในแล้วครับ
และแล้วก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการไม่อยากให้ถึงเลยช่วงนี้ต้องจากลาท่านผู้ชมอีกแล้ว ถ้าอยากดูซ้ำจะต้องทำยังไงครับ
ก็ใครอยากดูซ้ำนะคะ ก็สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช newvisionchanneltv นะคะ หรือว่าถ้าใครมีคำถามนะคะ ก็สามารถเข้าไปทิ้งคำถามไว้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช newvisiontv ค่ะ
สัปดาห์หน้าจะเป็นรถคันโปรดของดาราท่านไหนจะมีข่าวสารอะไรบ้างเกี่ยวกับรถยนต์ต่างๆติดตามชมในรายการคันโปรดที่นี่ช่อง New Vision สุดท้ายนี้ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ